สวัสดีครับ มาพบกับวิชา Data Analysis อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้ออะไรครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Exploratory Data Analysis เอ้ย ผิดครั้ง <laughs> Exploratory Data Analysis ครับ หรือ EDA นะครับ มันคืออะไรก็คือว่าคำว่า Exploratory Data Analysis เนี่ยก็คือมาจากการ <coughs> คำหลักๆนะครับ ว่าคำว่า explore นั่นเองนะครับคำนี้นะครับ คำว่า explore คำนี้ก็คือการค้นหาการสำรวจข้อมูลก่อนที่เราจะทดสอบสมมติฐานใดๆก็ตาม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่พวกเราส่วนใหญ่เวลาเราถูกสอนมาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเรามักจะมองข้ามไปเพราะเราคิดว่าเรามีวัตถุประสงค์หลักอยู่แล้วในข้อมูลนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราได้สำรวจข้อมูลก่อนนะครับจะทำให้เรารู้จักข้อมูลของเรามากขึ้น แล้วก็อาจจะเห็น insight บางอย่างเพิ่มเติมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็อาจจะทำให้ เรา พบข้อผิดพลาดหรือข้อแปลกประหลาดของข้อมูลเราซึ่งจะนำไปสู่ข้อสรุปอื่นๆที่น่าสนใจกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยในคลิปนี้ และในซีรีส์ของคลิปนี้ครับก็จะให้ เครื่องมือในการตรวจสอบ ข้อมูลในลักษณะต่างๆ ให้พวกเราไปใช้กันนะครับแล้วก็จะได้ฝึกฝนกันในแบบฝึกหัดต่อไป นะครับ ก็มาดูโค้ดสัปดาห์นี้กันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับอยู่ใน RStudio Cloud นะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลตัวเดิมนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็คือตัวtidy words นะครับไม่ใช่ tidy words ข้อมูล soybean นะครับ คนดีคนเดิมของเรานะครับ แล้วก็ ใช้ library tidyverse อ่านข้อมูลเข้ามานะครับ อ่ะ run นะครับ ณ จุดนี้ทุกคนไม่น่ามีปัญหาโค้ดนี้นะครับ ก็คือเรา อ่าน read csv นะครับ อ่านชื่อไฟล์เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ assign ไปเก็บในชื่อ soy นะครับ แล้วก็ทีนี้ เรามาดูข้อมูลอันหนึ่งที่หลาย ๆ คนมีปัญหาจากที่ผ่านมาก็คือว่าข้อมูล lodging ทุกคนจำ lodging ได้ไหมฮะ lodging ก็คือการล้มของ ไอ้ soybean เนี่ย ซึ่งเรามาดูข้อมูลปุ๊บนะฮะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลส่วนใหญ่นะครับมันเป็นจุด25.75.5.0อะไรเงี้ยมัน เราเป็นเราเราสงสัยไหมไม่เคยสงสัยเลยค่ะอาจารย์ข้อมูลยังไงก็อย่างนั้น คิดดิ ถ้าเกิดมันเป็นจุด25.75.5.0เนี่ยแสดงว่ามันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการหาร ออกมาใช่ไหมครับ ของตัวเลขกลมๆ ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ย ผมไปตามอ่านมา อันนี้มาจาก paper ปี 1960ปาร์ตนะฮะแล้วบางทีเราได้ข้อมูลมาจากคนอื่นอีกทีเนี่ย เราไม่รู้ว่าข้อมูลมันใช้ยังไงนะ ไอข้อมูล lodging เนี่ยครับ มันคือ0ถึง5ครับ เป็นสเกลเขาให้คะแนน0ก็คือไม่ล้มนะฮะ 0ก็คือไม่ล้มเลย แล้วก็ 5 นี่คือ ล้มเละนะฮะ ใครเคยปลูกถั่วนะ ถั่วมันแบบต้นมันอ่อนก็จะแบบ นะฮะ อันนั้นคือ 5 นะครับให้คนที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็จะให้ข้อมูลเป็น0ถึง5แล้วก็มาหารค่าเฉลี่ย งั้นหลายคนบอกว่า เอ้ย อย่างนี้มันก็ไม่ควรใช้เป็นตัวเลขสิ มันควรจะใช้เป็นแบบ discrete ไหม เป็นแบบเป็นกล่องๆไหมนะครับ ซึ่งถามว่าทำได้ไหม ทำได้ดี ทำไมจะทำไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะงั้นเพราะเราใช้ R อยู่แล้ว เอ๊ะ ขายของเราอะนะฮะ เพราะงั้นก็จะมีวิธีในการทำนะครับ ก็คือจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า cut นั่นเองนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากตัวเลขไปเป็นตัวหนังสือ เอ้ย ไปเป็นกลุ่มนะครับ ไปเป็น factor นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนจอนิดนึงนะ อ่ะนะครับ ก็คือถ้าเรามีข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนาะนะครับ เรามีข้อมูลที่เป็นตัวเลขอย่างเช่น 1.0 2.5 3.7 4.2 อย่างนี้นะ สมมุติผมยกตัวอย่างนะ4.9 สมมติแล้วกันนี่คือเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นอะไรนะ เป็น double ใช่ไหมครับ เราต้องการเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ให้กลายเป็นกลุ่มนะครับ ให้กลายเป็น discrete นะครับ ให้กลายเป็น discrete ให้ได้นะครับ หรือในภาษา R เขาจะเรียกว่าเป็น factor หรือเป็น character นะครับ ซึ่งเราทำยังไงครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cut นะครับ ฟังก์ชัน cut เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปตัวเลขลงมานะฮะนะฮะ อุ้ย มันติดอันนี้ไปด้วย <laughs> นะครับ เราก็จะ cut คือ cut ก็คือแปลว่าตัดอะตัดให้ขาดเลย จับจับจับเนี่ยนะฮะ เราก็จะบอกว่า cut สมมติผมอยากให้ตัดตรงที่ อะไรนะ 2.0 1.0 3 4 5 ใช่ไหมผมอยากให้ตัดแบบนี้ ใช่ไหมครับ ตัดอันนี้คือจุดที่เราตัดนะครับ แล้วก็ทำอะไรครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ ตั้งชื่อใหม่ให้อันนี้เป็นสมมติอันนี้เป็น low medium low medium แล้วก็ high สมมตินะฮะ อันนี้คือตั้งเป็นชื่อใหม่นะครับ งั้นไอ้จุดตัดพวกนี้ครับ จุดตัดพวกนี้ จุดตัดพวกนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น breaks นะครับ breaks ก็คือจุดที่มันแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็ชื่อใหม่ที่เราตั้งนะครับ ชื่อใหม่ที่เราตั้งพวกนี้นะครับ ชื่อใหม่ที่เราตั้งพวกนี้ก็คือจะเป็น labels label ใหม่นะครับ เพราะงั้นในคำสั่ง cut เนี่ยง่ายๆเลยก็คือว่าคำสั่ง cut ก็คือองค์ประกอบแรกจะต้องมี เวกเตอร์ที่จะ cut นะครับที่จะตัดเนาะที่จะตัดแบ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย breaks ว่าจะเอา breaks ตรงไหนบ้าง แล้วก็ label นะครับว่าพอตัดเสร็จแล้วจะให้ชื่ออะไรนะครับอ่ะนึกภาพไม่ออกมาดูกันเด้อนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ทุกคนผมใช้ชื่ออ่ะซอยเนอะส่งอ้าวเออลืมเปลี่ยนจอ <laughs> นะฮะอ่ะซอยเนอะแล้วก็ส่งต่อข้อมูลไปทำอะไรครับไป mutate นะครับ คือสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา สร้างคอลัมน์ใหม่ชื่อว่า lodging class นะครับ แล้วก็คอลัมน์ใหม่นี้ให้เป็นใช่ไหมเท่ากับคือให้เป็นคอลัมน์ใหม่ที่ชื่อ lodging class ให้เป็นการ cut การตัดข้อมูลเลยครับ ตัดข้อมูลเดิมที่ชื่อ lodging คอลัมน์เดิมที่ชื่อ lodging เมื่อกี้นะครับ breaks breaks ตรงไหนบ้าง ตัดที่ 0 1 2 3 4 5 นะครับ พอตัดเสร็จแล้วปุ๊บ เรานับ เราเฮ้ยแล้วมันตัดเสร็จแล้วได้กี่ช่วงไม่ยากครับ นับอะไรครับ นับคอมมาไอ้นับ เออ นับคอมมานะครับ เห็นไหม มีคอมมาตรงไหนบ้าง 1 2 3 4 5 นะครับ มีคอมมา5ที่นะครับ ก็คือมี 5 ช่วง ก็ต้องตั้งชื่อใหม่ 5 ช่วง ถูกไหมครับ มีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5อันนั้นผมก็ตั้งชื่อเป็นช่วงๆนะ เอาตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดวงเล็บให้ครบนะฮะ บอกอาจารย์วงเล็บดูยากจังเลยเพราะอะไรฮะ เพราะเราลืมเปิดอะไรเอ่ย <laughs> เปิด rainbow parenthesis เห็นไหมตอนนี้ rainbow parenthesis จะมาช่วยเราแล้วนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้นะครับ หรือใครที่บางทีรู้สึกว่าไม่เห็นมีประโยชน์เลยนะ ลองดูฮะ ตอนนี้ก็คือมันจะช่วยเรามากเลยเห็นไหมเราจะ match สีได้ว่าครบหรือยังนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ลองรันดูครับปึ๊บนะฮะบอกโอ้จะไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ บอกเอ้ยคอลัมน์มันอยู่ท้ายๆ เห็นไหมฮะ งั้นถ้าเราอยากเห็นคอลัมน์ของเราชัดๆนะครับ เติมอะไรเข้าไปครับselect เนอะเราเลือกแค่ lodging กับ lodging class นะครับ จะเห็นเลยว่าเห็นไหมถ้าเกิน 4 ปุ๊บกลายเป็น very high ถ้าอยู่ระหว่าง 3 ถึง 4 ปุ๊บเป็น high นะครับ แล้วก็คือตัดเป็นกลุ่มอัตโนมัติได้เลย เราไม่ต้องมานั่งแบบว่า sort Excel เรามานั่งพิมพ์ใหม่นะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ <laughs> เสร็จเลยนะครับ ก็คือจะแบ่งกลุ่ม ก็คือจะเปลี่ยนจากที่เป็น double มาเป็น factor นะครับ กลายเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมไม่ยากเนาะ ทีนี้นะครับ พอเราได้เป็นกลุ่มอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าเฮ้ย การที่คือ EDA เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามแบบ เอ๊ะ สงสัยว่า เอ๊ะ สงสัย เอ๊ะ สงสัย หรือชีวิตนี้ไม่เคยเอ๊ะเลยนะฮะ ก็เรามาฝึกเอ๊ะกันนะครับมาเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลเราก็ต้องมาฝึกเอ๊ะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วบอก เอ๊ะ ผมก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราเจอเรื่อง lodging เนี่ย บางที่มัน lodge มาก บางที่มัน lodge น้อยหรือเปล่า หรือมีการ lodge ไม่ หรือมีแบบ เอ๊ะ พืชส่วนไอหรือถั่วเหลืองส่วนใหญ่เนี่ยมันล้มไหมนะครับ เราก็ มาดูเรื่องของการกระจายข้อมูลกันนะครับคำศัพท์คำนี้เขาเรียกว่า variation นะครับ ภาษาไทยใช้คำว่าการความแปรผัน ผมขออนุญาตใช้ทับศัพท์แล้วกันเนอะเพื่อความง่ายนะฮะ variation คือแบบการความที่มันแตกต่างกันในข้อมูลแล้วข้อมูลมันกระจายมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งมันก็มีวิธีการดูหลายวิธี วิธีแรกคือการวาดกราฟขึ้นมานะครับ เช่นอันนี้เราก็สามารถถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เป็น categorical หรือข้อมูลที่เป็น discrete ข้อมูลที่เป็นกลุ่มๆ เราก็สามารถใช้ geom bar นับจำนวนนะครับ อันนี้มันจะเขาเนาะ มันจะอะไรครับ นับจำนวน ของแต่ละ กลุ่มให้เรา นับจำนวนของแต่ละกลุ่มให้เรานะครับ อ่ะ ลองดูครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะสวยงามนะครับ ก็คือเราก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย soybean ส่วนใหญ่เนี่ย จริงๆ แล้วมันล้มประมาณหนึ่งนะ ล้มมันกลาง แล้วล้มน้อยๆ นะครับ ไอ้ที่น้อยน้อยมากๆก็มีไม่เยอะ แล้วที่ล้มเยอะๆ ก็มีไม่เยอะนะฮะ ก็คือแบบ เป็นกึ่งๆ normal distribution แหละเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง normal เราค่อยว่ากันนะครับ ก็เป็นกลางๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ medium กับ low นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่ามันไอ้ที่เราแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยมันจำนวนมันไม่เท่ากันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น continuous data เนี่ยมันก็จะทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันจะใช้ geom bar ไม่ได้เพราะมันนับจำนวนไม่ได้ เราใช้สิ่งที่เรียกว่า histogram นะครับ histogram คืออะไรนะ แท่งกระจายความถี่เนี่ยก็คือสิ่งที่มันทำก็คือว่ามันจะแบ่งข้อมูล ต่อเนื่องเป็น ช่วงๆ แล้ว วาด กราฟแท่งให้เรานะครับนั่นคือ histogram นะครับแต่ว่ามันทำให้เราอัตโนมัตินะครับอ่ะลองมาดูครับ เห็นไหมฮะก็คือว่ามันก็จะแบ่งเป็นแท่งๆๆๆให้เราก็โชว์ความแจกเขาเรียกมันคล้ายๆเหมือนแจกแจงความถี่ครับก็คือข้อมูลเยอะที่สุดอยู่ที่ประมาณ 8 หรือ 9 นะครับ แล้วก็อยู่เกือบ60 ทีนี้บางคนแอบเห็นนี่ตรงนี้คืออะไรอาจารย์นะคลิกดูครับ stat bin using bin เท่ากับ 30 ก็คือว่าเขาบอกว่าไอ้ bin เนี่ยก็คือขนาดของช่องที่มันแบ่งช่วงๆเนี้ยงั้นไอ้ข้อมูลเป็นช่วงๆที่ว่านี้มันก็คือ bins นะครับ แล้วเขาบอกว่า bin เท่ากับ 30 คือตอนนี้เขาแบ่ง bin เป็น 30 ช่องโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันไม่ใช่แบบนี้ก็เลือกใหม่นะจ๊ะใช่ไหมซึ่งอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับข้อมูลของเรานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีช่องว่างหน่อยๆใช่ไหมแปลกๆใช่ไหมเราสามารถเลือก bin width เองได้คือไอช่องนี้อยากให้กว้างเท่าไหร่ก็บอกเขาไปเลย นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าเอ้ยอยากได้ช่วงละ 5 แบบแบ่งไซส์เป็นช่วงละ 5 5 5 5 จะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ก็คือ geom histogram ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า bin width เท่ากับ 5 นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นช่วงละ 5 0ถึง5 5ถึง10 10ถึง15 อะไรเงี้ยครับ ลืมอธิบายโค้ดเนอะก็คือข้อมูลซอย 2 เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราสร้างใหม่ จากการที่เราเพิ่มซอยไอ lodging class เข้าไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อ ggplot aesthetic ใส่แค่ x เราดูทีละตัวแปร เราดูตัวแปรเดียว ตอนนี้เรากำลังดูการกระจายของ 1 ตัวแปรนะครับ แล้วก็อยากรู้ตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นไปนะครับ แล้วก็บวก geom histogram นะครับ ก็กำหนดได้นะครับ อันนี้ก็คือ histogram นะแต่บางคนบอก histogram มันดูแบบมันแน่นๆเนาะ มันจะมีอีก option หนึ่งก็คือว่า หรือใช้geom frequency polygon นะครับ อันนี้ย่อมาจากfrequency polygon นะครับ คือการใช้ความถี่แต่ว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมแทน บอกว่าคืออะไรอาจารย์งงนะฮะ อ่ะ เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนจาก geom histogram เป็น geom freq poly นะครับแล้วลองดูปึ๊บ จะเห็นว่าแทนที่มันจะวาดhistogram ใช่ไหมครับ สิ่งที่มันทำก็คือว่าอย่างนี้ฮะ โอ้ผมเปลี่ยนสีก่อนเนาะนะครับ ก็คือว่าเดิม histogram มันหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะไปวาดยอดของ histogram แทน ก็คือแทนที่จะเอามาทั้งแท่ง มันก็คือเอาแค่ยอดมาครับ แล้วก็เอาจุดตรงปลายยอดเนี้ยเป็นความสูงของแท่ง ซึ่งอาจจะทำให้ดู smooth ดูโล่งกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบ แต่ก็จะเห็นการกระจายข้อมูลเหมือนกันว่าตัวเมล็ดส่วนใหญ่นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 8-9 นะครับ ก็จะเห็นภาพค่อนข้าง เพราะบางคนดู histogram แล้วมันดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะนะครับ ทีนี้ไอตัว frequency เนี่ยมันดียังไง เพราะว่าถ้าเกิดเรามีหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยครับ มันช่วยพอสมควรเลยเนาะเดี๋ยวผมลองดูอย่างเช่นนี้ถ้าเกิดเราให้สีตาม location ให้มันแต่ละ location สีไม่เหมือนกัน ลองดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเออ เห็นเลยว่าแต่ละที่เนี่ยคล้าย ๆ กันเลยเนาะ ยกเว้นที่ไหนครับ ยกเว้นที่ Redland Bay เนี่ยที่เหมือนขนาดมันจะเล็ก ๆ หน่อยนะฮะ ใครเห็นไหมเอ่ยตรงเนี้ยนะฮะ ขนาดมันจะเล็ก ๆ กว่านิดนึง เออ น่าจะเกิดจากอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะเริ่มเห็น pattern ของข้อมูลแล้วเฮ้ยพื้นที่นี้มีอะไรทำไมมันเล็ก มันเล็กกว่าที่อื่นนะครับ เนาะ แล้วเราก็ อ๋อ นี่ผมขออภัยนี่โค้ดเกินนะครับ อ่ะ ลบทิ้งนะครับ เพราะงั้นเราสามารถดูพวกนี้ได้แล้วก็เลือกตามความเหมาะสมนะว่าอยากได้อะไรแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือการพอดกราฟเพื่อดูการกระจายของข้อมูลทั้งแบบ categorical แล้วก็แบบที่เป็น continuous นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะทำอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าครับ